สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าความรู้สึกหลังเล่นเกม Love is All Around เกมจีบสาวสุดแปลกแต่มีเสน่ห์จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ Love is All Around นี่คือเกมจีบสาวแนว Full Motion Video ครั้งนี้ผมได้เล่นมาแล้ว จึงมาเล่าความรู้สึกให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ ถ้าคุณผู้ชมมาเห็นภาพตอนนี้เนี่ยคงจะนึกว่าผมเนี่ยกำลังดูซีรีส์หรือว่าละครสักเรื่องหนึ่ง แต่ที่จริงแล้วนี่คือเกมจีบสาวนะครับ เพราะมันเป็นเกมแนว FMV นะครับทำให้ตัวเกมเนี่ยมีการถ่ายทำตัวละครจริงๆนะครับใช้คนแสดงจริงๆนะครับทำให้เข้าถึงอารมณ์ แล้วก็เข้าถึงความรู้สึกของผู้เล่นจริงๆนะครับตัวเกมเราจะได้รับบทเป็นพระเอกหนุ่มสุดหล่อนะครับภารกิจของเราก็คือพิชิตใจสาวสวยทั้ง 6 คนนะครับที่มี character หลากหลายกันไปนะครับในภารกิจของเราเนี่ยจะจำลองเรื่องราวความรักนะครับแล้วก็จำลองสถานที่ต่างๆในการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยจะได้ตกหลุมรักกับสาวๆนะครับรวมถึงมีการเลือกตอบคำถามนะครับซึ่งเกมเนี่ยมันมีความเป็นวิดีโอแนวภาพยนตร์โต้ตอบนะครับนั่นหมายความว่าคุณเนี่ยก็จะต้องตัดสินใจในการเลือกตอบคำถามนะครับในการพูดคุยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีมุมมองเป็นภาพบุคคลที่1นะครับสามารถเคลื่อนที่ได้ไม่มากนะครับเช่นเวลาอยู่ในห้องเนี่ยก็สามารถเลือกจุดในการเข้าไปสำรวจต่างๆที่ต่างๆจุดต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมุมห้องสิ่งของต่างๆนะครับแต่ว่าก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับเพราะว่าตัวเกมจะเน้นจีบสาวเป็นหลักนั่นเองแต่เสน่ห์ของเกมนี้นะครับก็คือการจัดการความรู้สึกของตัวเองนะครับและสาวๆทั้ง6คนนะครับในขณะที่เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่นะครับในการเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกการตัดสินใจความรักนะครับแล้วก็บรรดาสาวๆเนี่ยก็จะมีตัวเลือกนะครับแล้วก็การใช้ชีวิตการพูดคุยกับคุณในแบบต่างๆด้วยนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยก็อยู่ที่คุณแล้วนะครับว่าจะเลือกเส้นทางไหนฟีเจอร์หลักของเกมเนี่ยเรียกได้ว่าเต็มรูปแบบตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับสัมผัสความรักในประสบการณ์แบบอิ่มเอมนะครับจริงๆเลยนะครับซึ่งคุณเนี่ยก็จะได้โต้ตอบกับตัวละครนะครับรวมถึงสถานที่ต่างๆในการจำลองขึ้นมาโดยการไปถ่ายทำจริงๆนะครับใช้ตัวละครจริงๆนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยก็ทำให้เข้าถึงอารมณ์ผู้เล่นได้ดีนะครับแล้วก็ใครที่ชอบความสมจริงนะครับเกมนี้เนี่ยเหมาะกับคุณอย่างแน่นอนรวมถึงเส้นทางที่หลากหลายนะครับจุดจบหลายแบบนะครับที่ซ่อนอยู่ในเนื้อเรื่องนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมีเรียกได้ว่าเส้นเรื่องราวเนี่ยมากมายเลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกเส้นทางนะครับเลือกในการใช้ชีวิตนะครับรวมถึงสาวๆที่เราจีบด้วยนะครับว่าจะไปในเส้นทางไหนนะครับแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่เราเจอเนี่ยเราก็สามารถย้อนกลับมาดูได้นะครับเรียกได้ว่า สร้างความประทับใจเก็บไว้ในความทรงจำนะครับ คุณก็สามารถเล่นเกมนี้ได้หลาย ๆ รอบด้วย สรุปโดยรวมนะครับ Love is All Around นะครับ ถือว่าเป็นเกมจีบสาวที่ผมเพิ่งเคยสัมผัสใน FMV เป็นครั้งแรกนะครับทำให้ผมเนี่ยรู้สึกประทับใจแล้วก็อยากรู้เรื่องราวว่าแต่ละคนเนี่ยสาวๆทั้ง 6 คนเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ เวลาที่เราไปจีบนะครับ ถือว่าสนุกแล้วก็เล่นได้เพลินๆ และมีสาวๆ น่ารักให้ดูทั้งเกมเลยสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ